ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ หมดขั้นหมดหน่อย ผลไม้ย่ายมันบ่เปรี้ยว ยกเว้นมักย่อม ย่อมนี่มันเล่ากะ ไม่เปรี้ยวไม่หวานเบิ่ง ย่าไปเก็บมาเลย มักมันที่กำลังกินตอนนี้ อันนี้มะยงชิดเอาปุ๋ยไปใส่ นิดหน่อยใส่ปุ๋ยหมัก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ทุกครั้ง แต่สิมี เพิง ไปเฮ็ดห้างใส่ ฮ้อนปานใดกับบ่เข้าบ้านดอกพี่น้องมื้อนี่ หากินผลไม้ <laughs> น้ำก็ยังบ่อาบ <laughs> กินซะก่อนซำนี้ เก็บมาหลายก็กินบ่หมด ยายน้อยคิดอยากกินส้มแม่มื้อนี้ แต่ว่าการแนวจุดประสงค์ก็คือลูกหม่อนนี่แหละค่ะ จะเฮ็ดเป็นน้ำบ่ หวาน แซ่บคือเก่า ขออนุญาตเอาเม็ดละออกเลยค่ะ แซ่บคือเก่า ขออนุญาตเอาเม็ดละออกเลยค่ะ หมดขั้นหมดหน่อยๆ คอยอาบเธอเดี๋ยวมันขั้นมันห่อนนะ กินขาฝน เบิ่งเอาเรื่องเอาให้บางขออยู่บ่ลงติดเหรอ ไอ้คุณต้องไปปีนเอาคนเดียว หาเล่มเอา มันนั่น มัน แบบนี้นะ หวานแซ่บ ลูกสาวหลามัก เพิ่นสิมามื้ออื่นแล้วเพิ่นจะได้กิน ยายน่ะก็ตอดยายอยู่ เป็นอัน ฝังอันนั้นฝังไล่พอบ่ว่ายายไปลูบเล่าน่ะแหมมองแขนเนี่ยล่ะ จนว่าได้ดึงออก คืออยู่ในสวนหมดเด้อพี่น้อง ยกเว้นทับทิม <laughs> ทับทิมบ่แม่น จากนั้นก็มีมักยม ยมไปเก็บ คืออยู่ในสวนหมดเด้อพี่น้อง ยกเว้นทับทิม <laughs> ทับทิมบ่แม่น จากนั้นก็มีมักยม ยมไปเก็บมา ฮ้อนปานใดก็บ่เข้าบ้านดอกพี่น้องมื้อนี้ หากินผลไม้ <laughs> น้ำก็ยังบ่อาบ <laughs> กินซะก่อน ผลไม้ยายมันบ่เปรี้ยว ยกเว้นมักยม ยมนี่มันเล่ากะ ไม่เปรี้ยวไม่หวาน เอาปุ๋ยไปใส่ นิดหน่อยใส่ปุ๋ยหมัก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ขอให้เพิ่น แพงไว้ให้ลูก แม่เนาะ ทุกครั้ง แต่สิมี เพิง ไปเฮ็ดทางใส่ ทุกครั้ง แต่สิมี เพิง ไปเฮ็ดทางใส่เน่าหลายๆเพราะว่าบ่เก็บมันก็เลยเน่า อยู่สูงเนาะเอาบ่ได้ รูปมาแล้วพี่น้องเอ้ยเน่าหลายๆเพราะว่าบ่เก็บมันก็เลยเน่า อยู่สูงเนาะเอาบ่ได้ รูปมาแล้วพี่น้องเอ้ยค่อยอาบเธอเดี๋ยวมันคันมันร้อนนะ กินขาฝน เบิ่งเอาเรื่องเอาให้ขอให้เพิ่น แพงไว้ให้ลูก แม่เนาะ หมดขั้นหมดหน่อยๆ แต่ยายว่ามันไปทางหวาน มันสิเป็นธรรมดามันก็จะเป็น อย่างเป็นน้ำเนาะมันติดอันข้อ บันท่าศิลาเนาะ นี่มักเชอรี่ค่ะมักเชอรี่ ทับทิมมะปรางเบิ่ง อย่าไปเก็บมาเลย มักมันที่กำลังกินตอนนี้ อันนี้มะยงชิด ทุกครั้ง แต่สิมี เพิง ไปเฮ็ดทางใส่ แซ่บคือเก่า ขออนุญาตเอาเม็ดละออกเลยค่ะ ขอให้เพิ่น แพงไว้ให้ลูก แม่เนาะให้พ่อตาสมบูรณ์อยู่เพราะว่ากันเป็นหน่วยแล้วบ่ค่อยกินถ้าเป็นน้ำใบแล้วกินดีดี แค่ร่มเท่านั้นรู้สึกดีแล้ว ตอนนี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ หน่วยเราเศร้างามแล้วเพราะว่าเราเป็นรอบ สุดท้ายแล้วเนาะหน่วยน้อยๆหาเล่มเอา อันนี้ มัก บันท่าศิลาเนาะ นี่มักเชอรี่ค่ะมักเชอรี่ ทับทิมมะปราง ทุกครั้ง แต่สิมี เพิง ไปเฮ็ดทางใส่ บันท่าศิลาเนาะ นี่มักเชอรี่ค่ะมักเชอรี่ ทับทิมมะปราง เชอรี่ตะกี้หวานหวานของยายน้อยแต่รอบนี้ท่านได้ชิมมึงดู บ่ สุดยอดแซ่บ ทับทิมหน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าแดงงามๆ หน่วยเราเศร้างามแล้วเพราะว่าเราเป็นรอบ สุดท้ายแล้วเนาะหน่วยน้อยๆหาเล่มเอา อันนี้ มัก แบบนี้นะ หวานแซ่บ ลูกสาวหลามัก เพิ่นสิมามื้ออื่นแล้วเพิ่นจะได้กิน ง่ายบ้านท่าศิลาเนาะ นี่มักเชอรี่ค่ะมักเชอรี่ ทับทิมมะปรางปางขออยู่บ่ลงติดเหรอ ไอ้คุณต้องไปปีนเอาคนเดียว หาเล่มเอา มันนั่น มัน อันไหนลูกมาก แฝงมาให้ลูก มะยงชิดก็หมักเบิง อย่าไปเก็บมาเลย หมักมันที่กำลังกินตอนนี้ อันนี้มะยงชิด แต่ย่าบามันไปทางหวาน มันจะเป็นธรรมดามันก็จะเป็น อย่างเป็นน้ำเนาะมันติดอันข้อขอให้เพิ่น แพงไว้ให้ลูก แม่เนาะ ฮ้อนปานใดกับบ่เข้าบ้านดอกพี่น้องมื้อเนี่ย หากินผลไม้ <laughs> น้ำก็ยังบ่อาบ <laughs> กินซะก่อน แค่ร่มเท่านั้นรู้สึกดีแล้ว ตอนนี้ก็เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ย่าบามันไปทางหวาน มันสิเป็นธรรมดามันก็จะเป็น อย่างเป็นน้ำเนาะมันติดอันข้อเน่าหลายๆเพราะว่าบ่เก็บมันก็เลยเน่า ยกตูงเนาะเอาบ่ได้ รูปมาแล้วพี่น้องเอ้ยขอให้เพิ่น แพงไว้ให้ลูก แม่เนาะ แต่ปีนี้บ่เห็นเผิงเลย เผิงบ่หนีจักเทื่อจะอยู่หันตลอด แต่ว่าก็เห็นเรามาตอมหญ้าอยู่มือก่อนคอยอาบเธอเดี๋ยวมันคันมันห่อนนะ กินขาฝน เบิ่งเอาเรื่องเอาให้บ้านท่าศิลาเนาะ นี่มักเชอรี่ค่ะมักเชอรี่ ทับทิมมะปราง แซ่บคือเก่า ขออนุญาตเอาเม็ดละออกเลยค่ะ คอยอาบเธอเดี๋ยวมันคันมันห่อนนะ กินขาฝน เบิ่งเอาเรื่องเอาให้ แบบนี้นะ หวานแซ่บ ลูกสาวหลามัก เพิ่นสิมามื้ออื่นแล้วเพิ่นจะได้กิน ยาย ผลไม้ยายมันบ่เปรี้ยว ยกเว้นมักยม ยมนี่มันเล่ากะ ไม่เปรี้ยวไม่หวาน แบบนี้นะ หวานแซ่บ ลูกสาวหลามัก เพิ่นสิมามื้ออื่นแล้วเพิ่นจะได้กิน ยายก็เอาปุ๋ยไปใส่ นิดหน่อยใส่ปุ๋ยหมัก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ มาซำนี่ เก็บมาหลายก็กินบ่หมด ยายน้อยคิดอยากกินส้มแม่มื้อนี้ แต่ว่าก็แนวจุดประสงค์ก็คือลูกหม่อนนี่แหละค่ะ ที่เฮ็ดเป็นน้ำมา แซ่บ เชอรี่แซ่บ เชอรี่บันยายน้อยแซ่บเด้อ แต่ว่าหมดหลายหลายไปเก็บแต่ละเทื่อ